สวัสดีค่ะ วันนี้ออกจากตลาดนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันนี้ฮอลแลนด์อากาศร้อนจัดๆนะคะ นี่คือช่วงเช้านะคะ โอ้โห บรรยากาศนี้ร้อนสุดๆวันนี้ เขาให้มาบอกว่า 32 องศานะคะ แต่ว่าความร้อนของที่ฮอลแลนด์จะไม่เหมือนบ้านเรานะคะ คือที่ฮอลแลนด์เนี่ย ถ้าเขาร้อนแล้วแบบจะไม่ค่อยมีเหงื่อนะคะ เนี่ย วิวสวยไหมคะ นี่ถนนไปตลาดนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนนี้ นี่ยังเช้าอยู่นะคะ ยังอากาศร้อนขนาดนี้ ก็เดินประมาณสัก <laughs> อยู่ใกล้ๆนี้ค่ะ อยู่ใกล้ๆนี้ค่ะ แต่ว่าเงียบมากนะคะวันนี้วันเสาร์ ยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ย เขาจะไม่ค่อยออกจากบ้าน เพราะอากาศมันร้อนแบบแปลกๆนะคะ เนี่ย บรรยากาศสวยมาก เห็นไหมคะ เนี่ย นี่แล้วก็จุดนู้นก็เป็นตลาด แล้วก็เดินเดินเลาะตามประสาเดินนะคะ เนี่ย เป็นวิวที่สวยงาม เห็นไหมคะ วันนี้ท้องฟ้าแบบสวยมาก สวยมากค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งต้องออกมาจ่ายตลาดของวันเสาร์นะคะ เพราะว่าเราสั่งกับข้าวเอาไว้ เอ้ยสั่งผักเอาไว้ค่ะ ถ้าเราไม่สั่งเอาไว้เนี่ย บางทีก็อาจจะหมดนะคะ เพราะว่าเราก็ ถ้าสั่งนี่จะได้สดมากกว่าที่เขาเอามาขายนะคะ เพราะเขาจะได้รู้ว่า โอเค เราสั่งแล้วของมันต้องสด แต่ก่อนไม่เคยสั่งนะคะ ไปถึงก็ไปซื้อเลยอย่างเงี้ย อย่างผักชีอย่างเงี้ย มายังไม่ถึงข้ามวันละ มันเหี่ยวแล้วค่ะ แต่ถ้าว่าเราสั่งอย่างเงี้ย เขาจะเอาแบบสดๆมาให้เราเลย กลัวเหมือนกับว่า กลัวลูกค้าจะเสียอย่างเงี้ย ความคิดนะคะ แต่ก็เคยเจอค่ะ เนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ประมาณนะเดินแป๊บเดียวเนี่ย ถ้าเข้าที่จอดรถแล้วก็เป็นอันว่าเข้าเส้นทางตลาดตลาดเคลื่อนที่ <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะ วันนี้แดดจ้ามากเลย จะไปดูแตงโมหวานๆแล้วก็ สับปะรด นะคะเพราะอากาศร้อนๆเนี่ย ทานผลไม้จะดีกว่าทานข้าวนะคะ เพราะว่า คือบางทีมันร้อนจัดเราก็ไม่สามารถจะ ทานข้าวได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาแบบ ผลไม้ ช่วยนะคะ เนี่ยก็ เข้ามาถึงแล้วโอ้โห ร้านขายปลา คนเยอะมากเลยค่ะ อือฮึ เห็นไหมคะนี่ มีทุกจุดนะคะโอ้โห โอ้โหนี่มะม่วงเห็นไหมคะ นี่มะม่วงสดๆเลย เห็นไหมคะ นี่คือโซนผลไม้นะคะ นี่คือโซนผลไม้ โอ้ผลไม้สวยมากเลย เห็นไหมคะนี่คือโซนผลไม้นะคะ มีเครื่องมาดื่มด้วยนะคะแบบ ให้ดื่มด้วยนะคะ เห็นไหมคะผลไม้สวยมาก เห็นไหมคะที่คออยู่ตรงนั้นคือ เขารอซื้อปลาทอดนะคะ เนี่ย เป็นบรรยากาศที่ ร้อนมากๆเลยร้อนแบบ อบอ้าวนะคะ แต่เราก็ แค่มาเอาเฉยๆนะคะแล้วก็ เป็นอันว่าได้แล้วเห็นไหมคะลูกค้าเขาจะคอย เนี่ย เป็นอะไรที่สะดวกง่ายมากค่ะเห็นไหมคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามอีกวันหนึ่ง ท้องฟ้านี่โปร่งใสเห็นไหมคะ เนี่ยท้องฟ้าสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ให้เพื่อนๆดู เป็นบรรยากาศที่ อีกวันหนึ่ง ที่สวยงามเห็นนกไหมคะนกพิราบอยู่ตรงนู้นเห็นไหมคะ เป็นวิวที่สวยงาม ก็ ถึงตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ